ใบเหมือนใบผักเสี้ยนนะกินกินเหมือนผักเสี้ยน แต่ไม่ใช่ผักเสี้ยน อืม แต่คล้ายๆผักเสี้ยนแต่ไม่ใช่ผักเสี้ยน ฮะ ไม่ใช่
ใช่
เอาไปดองก็สิแซ่บเนาะ
อืม
สวนทุเรียนอยู่ในหมอก
โอ้
นู้นติดกำแพงนู่นนะสวนทุเรียน เจ็ดสิบไร่นะเลาะกำแพงลงไปสูงนู้นนะคะ กว้างมากเจ็ดสิบไร่ ตอนนี้เราอยู่ในที่กี่ไร่นี่ ปะขึ้นไปนู่น ได้กลับบ้านบ่ายสามแล้ว ดูโซนทางนี้นะนี่ ตัวนี้ดินมันไม่สวยถ้าดินมันสวยจะเหมือนตรงกลางอะนะ นี่ดินเพิ่งลงใหม่ เขาเอาขี้วัวขี้ควายมาใส่อยู่นี่ปรับปรุงดินใหม่นะแม่ น้ำก็ไม่ถึงด้วยดินมันยังไม่สวย ถ้าดินมันสวยมันจะงาม เดี๋ยวตอนเย็นอันนี้ปล่อยน้ำกลางวันตัวนี้ยังไม่ได้ปล่อยน้ำนะนี่ปล่อยแต่เมื่อวานยังชื้นอยู่เลย ฮะ เออนี่ไงมันชื้นอยู่ เขาออกไปหรือยัง เดี๋ยวไปดูสระ โอ้ยหลาย ปลูกหลายสายพันธุ์เลยได้ ผักเสี้ยน <laughs> ดิ้งบอกเหมือนผักเสี้ยนแต่ไม่ใช่ผักเสี้ยนเขาลงในเพจไง เราไม่รู้หรอกว่ามันมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างเราไม่ได้เข้าไปดูในเพจ ในอะไรไง เออนู่นกำแพงลงไปนู่นเจ็ดสิบไร่ลงไปข้างหลังเขาก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะคะแม่ ข้างหลังนู่นน่ะ อย่างว่าเลยเนาะเรามีเงินทำอะไรก็ได้นะแม่ อืม กว้างทางนี้ก็กว้าง พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สวย สีม่วงสีขาว สมองไม่สบาย เดี๋ยวจะเอาดอกทานตะวันมาปลูกอีกล็อกหนึ่งน่าจะมีล็อกละ อันนี้น่าจะเป็นล็อกทานตะวันเนาะ มันจะสวยมากเลย พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสวยไหมล่ะ นี่ไม่รู้ประเทศอะไรนะหนูไม่รู้แต่รู้ว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว อืม ตรงนี้เพิ่งจะมาขยาย เพิ่งขยายใหม่ยังไม่โต อันนี้เขาเรียกดอกอะไร เพิ่งจะปลูก หนูไม่รู้นะดอกไม้สายพันธุ์อะไรหนูไม่รู้ หนูรู้แต่ดอกดาวเรือง กับดอกอะไรนะทานตะวัน <laughs> ติดถนนใหญ่นะคะ สวย เดี๋ยวสิ นี่ ไข่เนาะ ลายไม่เด้งนะคะ ขอโทษขออภัยด้วย ลายไม่เด้ง กลับแล้วเหรอ เดี๋ยวออกไป ใครมา ออกไปแล้วเหรอ ค่ะ เขาเรียกอะไรนี่สิงโตบ่ โอ้ยหนอ เดี๋ยวโทรศัพท์จะแตกวันนี้ล่ะ ค่ะ เนี่ย มันจะพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์จะอยู่หลัง หลังสิงโตนะคะ เขาเรียกอะไรนะไล่สะทองบ่ อ๋อไล่พาสะทอง หนูอ่านภาษาไทยไม่ค่อยถูกนะคะเนี่ย ถ้าใครมาก็แวะมาเที่ยวนะคะกำลัง กำลังปลูกดอกไม้สวย ตรงนี้กำลังจะลง กำลังจะติด เนี่ยเขาเพิ่งปลูกเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยอาทิตย์นี้แหละเนี่ยกำลัง กำลังออกราก อืม หน้าหนาวปลูกอะไรก็สวยถ้าเรามีน้ำใส่อ่ะ แต่ว่าสงกรานต์นะสงสารนะ กลางวันแดดมันจะร้อนแล้วมันจะยุบ ตกเย็นมันก็จะสดชื่นขึ้นมา ฟ้าสีทองนะวันนี้ฟ้าสีครามวันนี้นะสวย แดดแรงนะถ้าสงกรานต์นี้ไม่ได้ จะร้อนมาก สวย <laughs> มัน อยู่ กลางเขา เขามันกว้างมันสวย มีซุ้มนั่งเล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านแล้วเด้อ ไป เขาอยู่ไหน ไปเดี๋ยวได้กลับบ้าน นี่ สวยเนาะ เอาเราห้วยประสานเยอะแยะสมอกบอก เดี๋ยวเราจะไปทำที่ท่องเที่ยวอยู่ห้วยประสาน
ดอกยาวพี่
เออสีขาวเหลืองหมดเลย ใบโหระพา อันนี้จะเป็นซุ้มข้างหน้านะคะ เหลื่อมตา อืมเย็นฉ่ำ จะกลับแล้ว นี่จะเป็นศูนย์อาหารอยู่ข้างหลังนะ ศูนย์อาหารกินอะไรไหม ค่ะของฝาก คริสต์มาส ยศสิงห์ เราจะพอ อะไรละเด้อ ลมแรงแรง บ้านเขายังว่าเลยมันมัน เขามันกว้างอ่ะบ้านเขามันแคบก็เลยดูแบบเหมือนแคบๆเห็นไหมบ้านเขากับบ้านหนูก็ไม่ต่างกันนะแต่ภูเขาบ้านหนูมันสูงไง เหมือนมันโจ้แต่มันแคบจริงๆแหละ สวย หนูชอบสีสันสวยมาก <laughs> ค่ะหนูขอลง ไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะแม่กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ